เฮ้ยมินมินหวังโย่จะลื่นตกต้นไม้แล้ว เย่าหยางส่งเสียงเตือนถังหมิ่นที่เงยหน้ามองยอดไม้ ถังหมิ่นรู้สึกตัวรีบคว้าเสื้อตรงหัวไหล่ของวังโย่เอาไว้ตามด้วยร้องออกมาเพราะเธอพบว่าวังโย่ไม่ได้ลื่นตกลงไปเองแต่ถูกบางอย่างกัดที่ขากางเกงแล้วดึงลงไป สิ่งนั้นเป็นตัวนิ่มๆสีดำสนิทเหมือนกับหอยทากที่ไร้เปลือก กัดขากางเกงไม่สิมันดูดขากางเกงของวังโย่ไว้มากกว่าปากของมันเหมือนดอกทานตะวันที่เบ่งบานภายในปากเต็มแน่นไปด้วยหลอดเล็กๆคล้ายเข็มบนหลังมีหนามยาวเกือบครึ่งเมตรจำนวนหนึ่ง หนวดของมันยืดหดได้เหมือนหอยทากเมื่อครูยังมีหนวด 2-3 เส้นยืดขึ้นมาแตะขากางเกงของหวังโย่ซึ่งตอนนี้หดกลับไปหมดแล้วแต่ปากของมันยังดูดขากางเกงของหวังโย่เอาไว้ไม่ปล่อย พอถังหมิ่นดึงก็ดึงเอาสัตว์ตัวนิ่มยาวเกือบ1 เมตรขึ้นมาจากบึงอีกตัวต่อตัว ลำตัวของมันปรากฏชัดขึ้นตรงหน้าของมินมิน มันเป็นหนอนเนื้อที่มีลำตัวเป็นปล้องๆบนหลังมีหนามแหลมหลายคู่มีลายสีดำสลับเหลืองมีขาอวบอ้วนเป็นคู่ๆมันคือร่างขยายของหนอนผีเสื้อชัดๆไม่สิน่าเกลียดน่ากลัวกว่าตัวหนอนมาก นี่มันตัวอะไร ทั้งมินกลัวพวกนี้มากที่สุดตอนที่พวกมันมีขนาดไม่ถึง2 เซนก็ทำให้ถังหมินต้องหลับตาปีกรีดร้องกระทืบเท้าได้แล้วนับประสาอะไรกับไอ้ตัวที่โผล่พ้นน้ำออกมายาวเกือบ1 เมตรตรงหน้านี้สุดท้ายถังหมินก็ปล่อยมือจากหวังโยอย่างลืมตัวพร้อมกับส่งเสียงกรีดร้อง บริเวณอื่นๆก็ปรากฏตัวของสัตว์ชนิดนี้ขึ้นเช่นกัน ปาซังสะบัดข้อมือมือซ้ายโหนรัวด้วยโซ่บินปากกระบอกปืนที่มือขวาปรากฏไฟแลบแปลบปราบกระสุนกระทบผิวโคลนในบึงแตกกระเซ็น หนอนประหลาดที่ถูกยิงล้มกลิ้งหงายท้องตัวม้วน เท้าอวบชักดิ้นชักงอบึงโคลนทั้งหลุมเดือดเป็นเหมือนหม้อโจ๊ก ขณะนี้พวกเขาเพิ่งจะรู้ตัวว่าได้ถูกสัตว์ประหลาดที่ซุ่มเข้ามาเงียบๆล้อมไว้หมดแล้วหนอนอ้วนตัวหนึ่งชะโงกหน้าขึ้นมาจากโคนต้นไม้จากบึงโคลน เจ้าจ้วงเสิงตกใจจนรีบหดตัวถอยร่น ตัวอะไรอ่ะนี่มันตัวบ้าอะไร จางลี่หนตัวผ่านไปพูดเห็นแล้วยังดูท่าจะเป็นปู่ทวดคนหนอนบุ้งละมั้งไซส์ของพวกนี้ยังถือว่าเล็กนะพวกที่เราเจอก่อนหน้านี้นี่สิถึงจะเรียกว่าใหญ่จริง จอนมองดูหนอนประหลาดที่ถูกปาสั่งยิงดิ้นในโคลนหนอนตัวนั้นหัวหนึ่งฝั่งหนึ่งใหญ่หัวฝั่งหนึ่งเล็ก หัวฝั่งที่ใหญ่เหมือนกับลูกโป่งที่ใส่น้ำจนเต็ม หนวดพวกนั้นสามารถยืดยาวออกมาได้1 ฟุตเมื่อหดกลับลงไปที่ท้องถึงกับมองไม่เห็นเลย จะว่ามันเป็นสัตว์ตัวนิ่มน้ำแหลมที่หลังของมันก็เป็นเหมือนดาบโลหะของนักกีฬาฟันดาบทั้งยาวทั้งแข็งพิลึกพิลั่นอย่างยิ่งทันทีนั้นชื่อของสัตว์ก่อนประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งก็พลันปรากฏขึ้นในหัวของเขา ฮันลูซีจีเนียพวกมันคือหนอนฮันลูซีจีเนีย จอนร้องลั่น เนื่องจากไอฮันลูซีจีเนียตัวหนึ่งปีนขึ้นมาบนต้นไม้ที่เขาพักอยู่อย่างไม่เกรงใจ จอนรีบสะพายเป้แล้วโรยตัวหลบไปด้วยโซ่บิน หัวหน้าหูหยางหยิบอาวุธไม่ทันคว้าขวานเหล็กใกล้มือขึ้นมา ทุบลงบนฮัลซูลูซูจีเนียตัวนิ่มนั้น ปรากฏว่าจุดสัมผัสนั้นรู้สึกนิ่มๆลื่นๆ เหมือนกับทุบลงไปบนลูกบอลยาง ที่ชโลมน้ำมันเอาไว้จนชุ่ม เยี่ยวหยาง ฮัลลูซีจีเนียคือตัวอะไรไหนคุณบอกว่าคุณไม่ค่อยรู้เรื่องสัตว์ดึกดำบรรพ์ไม่ใช่หรือ ชอน ไอตัวนี้มันดังมากในยุคแคมเบรียน เหมือนกับไทโลไบต์แต่เป็นเพราะหน้าตาพิลึกพิลั่นเกินไปทำให้คนที่ค้นพบมันตั้งชื่อให้มันว่า ตัวหนอนที่นอนฝันก็ไม่นึกถึง เรียกกันสั้นๆว่าหนอนหลอน เพียงแต่จากซากฟอสซิลที่มีคนพบมันมีขนาดไม่ถึง1 เซนเท่านั้นเองนี่นา พวกนี้ทำไมถึงได้ตัวโตกันขนาดนี้ เยี่ยวหยางโวยวาย มีวิวัฒนาการตั้ง 300 ล้านปี ใครจะไปรู้ว่ามันจะกลายเป็นยังไงได้บ้าง ขณะนี้หนอนหลอนตัวที่อยู่ด้านล่างของชอนกำลังอ้าปาก หนังที่คอกำลังหดย่นไปด้านหลัง เผยให้เห็นรอยพับเป็นชั้นๆ เหมือนกับคนที่กำลังม้วนพันแขนเสื้อไหมพรมตรงข้อมือ ด้านในโพรงปากของมันมีโครงสร้างเหมือนกับปากปืนใหญ่ เยี่ยวหยางพูดว่า ไอ้หนอนนั่นกำลังทำอะไร จอนย้ายไปยังต้นไม้อีกต้นข้างๆพลางตอบ ไม่รู้แต่เหมือนกำลังจะพ่นบางอย่างออกมา พยายามอย่าหันหน้าตรงกับพวกมันนะ ทั้งมินนั้นอาศัยโซ่บินช่วยปีนขึ้นที่สูงมากแล้ว แต่ก็ยังร้องลั่นป่า รีบไล่มันไป รีบไล่พวกมันไป มินมินเป็นอะไรไป คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงนั้นเป็นเสียงของจมูชิงป่าที่ดังสวนลงมาจากด้านบน พวกเขาลงมากันแล้วนี่จิ้งนานกำลังสไลด์ตัวลงมาจากเชือกด้วยความเร็วยังไม่เคยมีมาก่อน ในตามีความตื่นตระหนก เธอยังอยู่ห่างจากพื้น10 เมตร ก็ตะโกนสั่งว่า รีบไปจากที่นี่ ขณะนี้คนอื่นๆจึงมองเห็นจูโมสิงป่าที่กำลังโรยตัวลงมา เยียวหยางใช้โซ่บิน ช่วยปีนขึ้นไปต่ออีก 2-3 ก้าวถามว่า มีอะไรเหรอคะคุณชายสิงป่า จูโมสิงป่าส่งกล้องส่องทางไกลอิเล็กทรอนิกส์ให้เยียวหยาง ถามว่า เป้ของผมอยู่ไหนอ่ะทุกคนเตรียมตัวเคลื่อนพล บนต้นไม้มีสัตว์ประหลาดอยู่จำนวนหนึ่งอาจมีอันตรายต่อพวกเรา คนด้านล่างพากันช็อกท่าทางบนต้นไม้ยังมีตัวอะไรอยู่อีก แต่ว่าตัวอะไรกันหรือที่สามารถทำให้ครูฝึกช็อกจนหน้าถอดสีขนาดนี้ หรือว่าบนลำต้นด้านบนก็มีไอ้หนอนยักษ์แบบนี้เต็มไปหมดเหมือนกัน เพียงอึดใจเดียวทุกคนก็ได้เห็นเจ้าสิ่งที่แม้แต่นี้จิ้งหนานยังไม่ยอมแตะต้อง มันคือตัวอะไรกันแน่ ดูจากรูปทรงภายนอกของมัน เป็นเหมือนกับเสลดที่ขากออกมาจากปากยักษ์ ไม่มีรูปทรงที่ตายตัว ทั่วทั้งตัวเป็นสีเหลืองอมเขียว ส่งกลิ่นที่ชวนคลื่นไส้ เมื่อตกลงไปบนบึงก็หนีบติดอยู่ด้านบน เหมือนก้อนเมือก ขนาดของมันมีประมาณกะละมังล้างหน้า ส่วนหัวหรือที่ส่วนที่ดูเหมือนน่าจะเป็นหัวของสิ่งมีชีวิตนั้น เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยการไหลซึม จากนั้นส่วนหางของมันค่อยๆหดตามเข้ามาช้าๆ เสร็จแล้วตัวของมันก็แบะออกไปอีกทาง แล้วหางก็หดตามเข้ามา วิธีการเคลื่อนไหวนั้นเหมือนกับอะมีบาในไฟลัมโปรโตซัว เย่าหยางกลั้นใจจากกลิ่นอันน่าขยะแขยง บีบจมูกพูด นี่คืออะไรอ่ะน่าคลื่นไส้ที่สุด ทำไมถึงได้ขยับได้ด้วยอ่ะ ป่าสั่งไม่กล้ายิงปืนใส่สิ่งมีชีวิตที่ไร้รูปทรงพวกนี้ ด้วยกลัวว่าน้ำเมือกเหลืองเขียวนั่นจะกระเด็นมาโดนตัว หนีจิ้งหนานไม่ทันได้ตอบได้แต่ตะโกนสั่ง รีบไป พวกมันกำลังตกลงมาจากด้านบน เจ้ามะเสงป่าชี้ไปทางด้านหน้าเยื้องขวาสั่งการ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือจากที่นี่ไปประมาณ2 กิโลพวกเราเห็นน้ำตกดูเหมือนมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ ทุกคนมุ่งหน้าไปทางนั้นมินมินอย่าโหนตัวเร็วขนาดนั้น พระคุณเจ้าช่วยแบกหวังโยด้วยเยาหยางดูแลเจ้าจงเซิงจางลี่ชอนพวกคุณช่วยแบกกระเป๋าของพวกเขาหน่อยป่าสางไม่ต้องยิงแล้วยิงไม่หมดหรอกตัวพวกนั้นบนต้นไม้มีเยอะมากพวกมันดีดตัวได้ด้วยนะรีบไปจากที่นี่เร็ว เพียงสิ้นเสียงเท่านั้นหนอนหลอนในบึงก็พลันหดตัวแต่ด้วยยิงพ่นก้อนวัตถุบางอย่างออกมาอย่างกับปืนใหญ่ ติดหนึบอยู่บนต้นไม้มันคือของเหลวข้นสีเหลืองเขียวนั่นเองแต่มีขนาดเล็กกว่าพวกที่ตกลงมาจากต้นไม้เยอะจึงได้ลองขึ้นมาจะอ้วกแล้วเมื่อกี้เหมือนมีเสลดก้อนหนึ่งตกลงมาโดนหน้าผมมาหน้าผมโดนมันกัดเข้าแล้วจบสิ้นกัน จอห์นบ้าไปแล้วโลกใบนี้มันบ้าเกินไปแล้ว เสมหะวัตถุจำนวนนับไม่ถ้วนร่วงลงมาจากฟ้าพวกมันบ้างเหยียดตัวแผ่ล้าปลิวลงมาช้าๆเหมือนใบไม้ร่วงบางขดตัวเป็นก้อนดิ่งตกลงมาเหมือนหยดน้ำ จนถึงบึงโคลนหรือโคนต้นไม้แล้วเคลื่อนที่เหมือนกับของเหลว ส่วนหนอนหลอนจำนวนนับไม่ถ้วนในบึงก็พ่นเสลดพวกนั้นออกมาอย่างแรงเรื่อยๆวัตถุชนิดนั้นบนตัวของมันเหมือนกับดินน้ำมันตกที่ตรงไหนก็ติดแมะที่ตรงนั้นในชั่วพริบตาเดียวในป่าต้นไม้ยักษ์พลันเต็มไปด้วยวัตถุตัวนิ่มทั้งที่ตกลงมาและยิงขึ้นมาไม่มีที่ให้หลบซ่อน พวกเขาทุกคนอาศัยโซ่บินช่วยโหนตัวอยู่กลางอากาศ ขณะที่บนอากาศเต็มไปด้วยศัตรูตัวเหนียวที่เป็นอันตรายข้างใต้คือบึงโคลนพ่นฟองและหนอนหลอนยักษ์มีหนามตัวยุกยิก สถานการณ์เลวร้ายเกินบรรยาย ขาขวาของจางลี่ถูกเสลดเหนียวหุ้มไว้จางลี่ใช้มือหมายจะไล่ไอ้ตัวเมือกนั้นไป แต่ที่ไหนได้เมื่อมือจับโดนมัน ของเหลวเหนียวข้นนั้นก็หนีบติดมือเขา ยกมือออกมาเหนียวหนืดติดมือเป็นใหญ่ๆเหมือนโดนกาวกลิ่นน้ำเหลืองเหม็นคลุ้งโชยออกมาเตะจมูกจางลี่รู้สึกบวนท้องอย่างบอกไม่ถูกทั้งที่ถูกเหวี่ยงเคว้งคว้างอย่างร้ายกาจบนเรือแล้วยังไม่อ้วกท้ายที่สุดก็อดรนไม่ไหวรู้สึกบิดมวนที่ลำไส้กระเพาะม้วนตัวปั่นป่วนปลาที่กินลงไปทั้งเนื้อทั้งกระดูกพ่นพรวดออกมาเกลี้ยงจนไม่เหลือหลอป่าซังเร่งความเร็วกระทันหันโหนพุ่งนำไปข้างหน้าทุกคน ของสิ่งนั้นติดอยู่ตรงหัวไหล่ของเขามีบางส่วนเหนียวติดแก้มซ้ายของเขาดูจากสีหน้ากัดฟันกรอดกรอดนั่นน่าเป็นห่วงจริงๆว่าเขาจะคว้ามีดมาฟันไหล่ซ้ายของตัวเองทิ้งเจ้าจงเซิงกระซิบเยี่ยวหยางฉันคงไม่ไหวแล้วอ่ะเยี่ยวหยางอย่าพูดโง่ๆนะเจ้าจงเซิงจริงๆนะไอ้นั่นนะไอ้ของนั่นมันอยู่ที่หลังของฉันน่ะไม่ใช่แค่สองก้อนสองก้อนนะฉันรู้สึกว่ามันเกาะอยู่บนหลังอย่างน้อยก็ 5-6 ก้อนนะ เยี่ยวหยางเงียบกริบเจ้าจงเซิงถามอย่างกังวลใจทำไมนายถึงเงียบไปล่ะ เยี่ยวหยางกำลังคิดว่าควรจะโยนนายทิ้งไปดีหรือเปล่าอะ อะไร นี่นายกล้าคิดอย่างนี้เชียวเหรอ เจ้าจงเซิงร้องขึ้นเยี่ยวหยางงึมงำก็ใครจะไปรู้ว่าไอ้พวกนั้นมันจะคลานจากหลังของนายมาบนตัวฉันหรือเปล่าอะ โรยตัวอยู่ในป่าครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็พบสถานที่ที่จุมาถึงป่าพูดว่าเหมือนเป็นสิ่งปลูกสร้าง สำหรับพื้นป่าที่หนาทึบแล้วนั้นที่นี่เรียกได้ว่าเป็นโลกอีกโลกหนึ่ง มันเป็นลานกองหินสีแดงที่สูงจากบึงโคลนไม่น้อยบนกองหินแดงที่มีความหนาแน่นสูงไม่มีวัชพืชต้นไม้ฟ้าดินเปิดโล่งขึ้นในฉับพลัน มองไกลๆเหมือนกับเท้าของมนุษย์ยักษ์เหยียบอยู่กลางป่าทึบ บนหลังเท้ามีริบบิ้นสีเงินอยู่เส้นหนึ่ง มันคือน้ำตกพันฟุตที่พวยพุ่งลงมาจากบนลานกว้างขั้นที่สองน้ำตกสั่งสมรวมกันเป็นบึงน้ำใสอยู่บนหลังเท้าและน้ำใสนั่นจึงเอ่อถดล้นท่วมบึงไหลลงสู่บึงโคลนอีกทีสิ่งที่ดูคล้ายสถาปัตยกรรมของมนุษย์นั้นตั้งอยู่ตรงเนินสูงของเท้ายักษ์ มองดูไกลๆเหมือนเป็นกองเศษหินเป็นตั้งๆหรือไม่ก็ก้อนหินทรงกรวยที่ถูกลมกัดกร่อน ดูจากการกระจายตัวความสูงของกองหินดูยังไงก็ไม่เหมือนกับสร้างขึ้นโดยมือมนุษย์ มันให้ความรู้สึกที่เหมือนกับเป็นโพรงรังของสัตว์บางชนิดมากกว่า เมื่อเข้าไปใกล้จึงพบว่าเท้ายักษ์นั้นไม่ได้ใหญ่โตแบบธรรมดา ศิลาแดงที่อยู่สูงจากระดับพื้นอย่างน้อย50 เมตร ส่วนที่อยู่สูงที่สุดถึงกับเสมอเท่าเทียมปลายพุ่มของต้นเฟิร์นพวกนั้น ความกว้างราวๆ 2,000 เมตรแล้วทอดเหยียดยาวลึกลงไปในป่าดูเหมือนจะเชื่อมดินกับโคนภูเขา แต่เมื่อทุกคนมาถึงใต้ฐานของฝ่าเท้าแล้วจึงพบว่าเท้ายักษ์นั่นก็ล่างเล็กบนใหญ่เหมือนกัน การจะปีนไต่ขึ้นไปไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ยังดีที่น้ำตกที่เอ่อล้นจากด้านบนของเท้ายักษ์แล้วไหลลู่ลงมาก็กลายเป็นสระน้ำเล็กๆที่ใสสะอาดอยู่ด้านล่างด้วยเหมือนกัน ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนต้องการมากที่สุดก็คือน้ำสะอาดเพราะต้องชำระล้างไอ้สิ่งที่ชวนขยะแขยงเหนียวหนึบไปทั้งตัวออกให้หมด หลังจากห้อยโหนในป่ากันมาทุกคนต่างได้แผลเต็มตัวไปหมด บนตัวทุกคนยังโดนวัตถุมีชีวิตเหมือนกับเสลดนั่นเกาะหนึบอย่างน้อยคนละก้อนสองก้อนชอนเลวร้ายที่สุดจากหัวจดเท้าของเขาถูกสิ่งมีชีวิตนั่นหุ้มไว้จนมิด มองดูเผินๆเหมือนกับสวมชุดทหารลายพรางสีเขียวเหลืองเส้นผมสีเงินทั้งหัวมันโดนใครปาไข่ใส่ติดหนึบเป็นก้อนเดียวกัน เมื่อจอนเห็นสระน้ำใสสะอาดนั่นก็วิ่งพุ่งตรงไปยังสุดจะรอคอยทว่ากลับถูกเสียงใสๆสองเสียงตะโกนห้ามเอาไว้ หยุดอยู่ตรงนั้นจอน นี่จึงนานเป็นคนสั่งหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะจอน ทั้งมินเป็นคนกรีดร้องจอนไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับตนทำความผิดมหันต์อะไรลงไปสุภาพสตรีสองคนพุ่งตรงเข้ามาทางตนด้วยสีหน้าโกรธกริ้ว คุณจะแซงหน้าพวกเราได้ยังไง นั่นสิควรรอให้พวกเราล้างตัวกันก่อนแล้วพวกคุณค่อยล้าง ที่แท้ความเห็นที่ตรงกันของสุภาพสตรีทั้งสองคนก็คือสระน้ำสระนี้ถ้าถูกผู้ชายตัวเหม็นพวกนี้ลงไปล้างมิกลายเป็นสระน้ำเหม็นเน่าไปหรือแล้วจะลงไปล้างต่อได้ยังไง ดังนั้นพวกเธอจึงควรใช้งานก่อนอย่างไม่ต้องโต้แย้งนั่นแหละชอนจึงเพิ่งรู้ตัวว่าที่แท้ตนมีความผิดโทษฐานเสียมารยาทอันดีงามนั่นเอง หนีจึงนานมองดูสระน้ำใสสะอาดขนาดไม่ถึง10 ตารางเมตรใต้น้ำตกนั้น บริเวณที่อื่นๆล้วนเปรอะเปื้อนดินโคลนจนหมดเป็นตายอย่างไรก็ปล่อยให้ชอนล้างก่อนไม่ได้ หนีจึงนานและถังหมิ่นระดมเจรจาพาทีคอยส่งคอยรับกันอย่างเข้าถาเจรจาต้าอวยชักแม่น้ำทั้งห้ากล่าวว่าหลักการและเหตุผลนานาของชาวจีนที่ชอนฟังไม่รู้เรื่อง สุดท้ายด้วยพลังกดดันของสองแรงแข่งขันใครจะกล้าไม่ยอมแพ้ หัวหน้าหูยางกับละมายาร่านั้นแยกตัวออกไปไกลจากสระน้ำใต้เท้ายักษ์อาศัยแสงสลัวศึกษาวิเคราะห์โครงสร้างของเท้ายักษ์นี้เมื่อตรวจดูจากที่ไกลก็พบว่าเท้าหินยักษ์นี้ไม่ใช่ก้อนหินก้อนเดียวกับทั้งก้อนแต่เกิดจากเสาหินทรงปริซึมเป็นแท่งๆอบเข้าด้วยกันอย่างเป็นระเบียบเรียงตัวกันอย่างสม่ำเสมอดูเหมือนก่อเรียงด้วยฝีมือมนุษย์ แต่ทั้งหัวหน้าหูยางและละมายาราต่างก็รู้ว่ามันเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์อย่างหนึ่งของธรรมชาติชำระล้างร่างกายกันเสร็จแล้วทุกคนรู้สึกว่าความจริงสิ่งมีชีวิตที่นั่นก็มีอันตรายต่อคนน้อยมากเมือกเหนียวนั้นไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างไม่ระคายเคืองไม่มีพิษหรือทำให้แพ้ เพียงแต่แค่หน้าตาขยักขยงเกินไป แล้วก็กลิ่นเหม็นเน่านั่นเกินจะทนทานบัดนี้อยู่ใต้ผาแดงรูปเท้ายักษ์ท้องฟ้าค่อยๆมืดลงพวกเขายังต้องเผชิญกับโจทย์หนักข้อใหม่กันอีกตั้งแคมป์กันที่ไหนดีล่ะใต้เท้ายักษ์นี่นะหรือรอบด้านเปียกแฉะดำเปรอะ ลมเย็นเยือกพัดมาเป็นช่วงๆบวกกับเพิ่งหนีพ้นจากวงล้อมของหนอนหลอนกับอะมีบาออกมารู้สึกไม่ค่อยสนิทใจชอบกล ปีนขึ้นไปค้างแรมบนผาแดงนั่นน่ะหรือใครจะรู้ว่าข้างบนมีอะไรบนนั้นเป็นพื้นที่โล่งกว้างถ้าเกิดจ้าเอกับนกยักษ์พวกนั้นหรือตัวอะไรอื่นอีกก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีนี้ ขณะที่คนกลุ่มนี้ต้องการการพักผ่อนอย่างมากพวกเขาไม่ได้หลับตามากว่า5วันแล้วตอนนี้อาศัยความตื่นเต้นที่เพิ่งจะมาถึงซัมบาลากับแรงกระตุ้นของสัตว์ประหลาดนานาชนิด ที่ทำให้ยังไม่สลบเหมือดอีกอย่างคือการปีนหน้าผาเท้ายักษ์นี้ยังมีอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือหินยักษ์ก้อนนี้หน้าผาของมันทั้ง3ด้านเป็นลักษณะชันออกนอกจากต้องใช้เครื่องมือสำหรับการปีนหน้าผาอย่างเต็มที่แล้วพวกเขายังต้องอาศัยกำลังกายที่แข็งแกร่งด้วยจึงจะปีนขึ้นไปสำเร็จ สำหรับพวกเขายังมีหวังโยที่จนป่านนี้ก็ยังไม่ฟื้น ยิ่งเป็นการเพิ่มระดับความยากในการปีนหน้าผาขึ้นไปอีก พลังงานที่ได้จากการกินปลาเล็กๆไม่กี่ตัวในทะเลของพวกเขาเผาผลาญจนเกลี้ยงแล้วตั้งแต่ตอนที่วิ่งหนีตอนนี้ถ้าไม่ได้กินอะไรสักหน่อยอาจไม่มีใครเลยที่ปีนขึ้นไปไหวอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยมาก่อนเลยจุมชิงปาก็ตัดสินใจไม่ถูกเขาเลือกหารือกับทุกคนอย่างประชาธิปไตย หลังจากถกเถียงกันครู่หนึ่งสุดท้ายก็เลือกตั้งแคมป์ใต้เท้ายักษ์กันด้วยคะแนนเสียง6-3 และ1เสียงสละสิทธิ์ หาทางหาอาหารให้ได้พรุ่งนี้เช้าค่อยปีนหินนี่กัน หลังจากการประชุมหาอาหารกับสร้างแคมป์เป็นเรื่องเร่งด่วน หลังจากแบ่งงานกันแล้วจางลี่ป่าสั่งจอน3คนนี้มีหน้าที่หาอาหารในรัศมี100เมตรรอบสระน้ำคนอื่นๆช่วยกันสร้างที่พัก การตั้งแคมป์คราวนี้คือแคมป์หน้าผาวิธีการสร้างแคมป์หน้าผามีความคล้ายคลึงกับการสร้างบ้านต้นไม้ของพวกโจรมชิงปาในป่าเริ่มจากใช้ปืนยิงรีเวทเจาะรูบนผนังหินสอดรีเวทน็อตกับท่อนสแตนเลสยึดลงไปจากนั้นปูรางขวางลงบนท่อนเหล็กขึ้นโครงที่เหมือนกับสะพานริมหน้าผาเสร็จแล้วใช้โครงหน้าเป็นฐานผูกแผ่นเยื่อฟองอากาศ2ชั้นลงไปบนนั้นพร้อมกับผูกติดกับด้านบนเป็นอันเสร็จสิ้นแคมป์หน้าผาหนึ่งหลังมองโดยไกลๆเหมือนกับโลงศพลอยฟ้าของชนเผ่าโบในยุคฮั่น แคมป์หน้าผาถูกสร้างขึ้นติดๆกันสุดท้ายก็แขวนติดอยู่บนผาตัดอย่างกับขบวนรถไฟลอยฟ้า การสร้างแคมป์เช่นนี้นอกจากช่วยป้องกันความชื้นจากพื้นดินแล้ว ยังช่วยป้องกันการโจมตีจากพวกสัตว์ อย่างเช่นหนอนหลอนอีกด้วย กันลมกันฝนไม่ต้องกังวลภัยพิบัติ อย่างเช่นหินถล่มซ้ำยังเหมาะกับภูมิประเทศหน้าผาหน้าคว่ำแบบนี้พอดี เพิ่งสร้างแคมป์เสร็จไม่นาน พวกจางลี่ก็กลับมาพอดี เพียงแต่พวกเขาลากหนอนหลอนกลับมาด้วยหนึ่งตัว สัตว์ไร้กระดูกตัวหนึ่งยาวเมตรครึ่งเหมือนกับเอ็นวัวสีดำ น้ำแหลมบนหลังกำลังขยับสั่น เห็นได้ชัดว่ายังตายไม่สนิท หัวหน้าหูหยางชี้ไปที่หนอนหลอนตัวนั้นถาม พวกคุณลากไอ้ดุนนี่กลับมาทำไม คิดอะไรกันอยู่ อาหารเย็น จางลี่คำตอบที่ทุกคนไม่อยากได้ยินมากที่สุด เจ้าจวงเซิงกระโดดพึงขึ้นมาเป็นคนแรก จะให้กินไอ้ตัวนี้ให้ฉันไปกินขี้ดีกว่า จอนแบมือพูดว่า รอบๆบึงนี้มีแต่หนอนนี่อย่างเดียว ผมคิดว่ามันกินได้นะ เยี่ยวหยาง ไม่มีสัตว์อื่นๆแล้วเหรอ พืชก็ได้นี่นา จางลี่ยิ้มอย่างชั่วร้าย มีสิ หรือนายอยากให้พวกเราจับเสลดถุยใส่ถุงมาสักก้อนนะ อยากลองของแปลกหรือ ชอนอธิบาย บริเวณหนองบึงแถบนี้น่าจะมีแต่ตัวหนอนชนิดนี้อยู่อย่างเดียวอ่ะ ในเมื่อตัวอ่อนของมันไม่มีอันตรายต่อร่างกายของเรา อีกทั้งสลาแมนเดอร์ยังกินพวกมันเป็นอาหาร ผมจึงสันนิษฐานว่าสัตว์ตัวนิ่มพวกนี้น่าจะกินได้ พวกเราเอาไปวิเคราะห์ทางเคมีชีวภาพง่ายๆกันอีกหน่อยแล้วค่อยลองกินดูเนาะ เจ้าจงสิงใช้หน้าใส่หน้าอย่างเด็ดขาด ไม่ ผมไม่กิน หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่กิน จางลี่ตบไหล่ของเขาพูดปลอบ ความจริงก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกนะ มันก็แค่หน้าตาขยะแขยงไปนิด ไม่แน่เนื้ออาจจะไม่เลวก็ได้นะ คนทั้งกลุ่มนั่งล้อมวงกันมองกันเองตาปริบๆและแล้วทุกคนก็รู้ซึ้งแก่ใจว่าทำไมผู้คนมักพูดกันว่าคนคนแรกที่กินปูต้องใช้ความกล้าหาญชาญชัยที่ยิ่งใหญ่ พวกเขามองดูไอ้ตัวประหลาดตรงหน้าก็นึกถึงเสมหะข้นสีเหนียวเหลืองนั่นทุกทีเสลดคลักนั่นคายออกมาจากปากไอ้หมอนี่แล้วไอ้หมอนี่จะกินได้หรือ จู่ๆจางลี่ก็ผายมือมาทางเย่าหยาง เชิญครับเย่าหยางผายมือกลับเชิญคุณก่อนครับ ป่าซางลุกพรวดขึ้นมานั่งยองๆจ้องหนอนยักษ์ตัวนั้นตาไม่กระพริบมือกำด้ามมีดแน่นทุกคนนึกว่าเขาจะลงมือแต่ปรากฏว่าก็แค่กำไว้เฉยๆแล้วก็ค่อยๆคลายมือกลับไปนั่งขัดสมาธิเหมือนเดิมในท่าหลวงจีนเข้ายานส่วนชอนนั้นหรือเขามองซ้ายทีมองขวาทีเหมือนกำลังหายุงในอากาศแต่ไม่ยอมมองไปที่เนื้อก้อนนั้นแม้แต่แวบเดียวหมินหมินนั้นไม่กล้าดูหนอนยักษ์นั่นอยู่แล้วและมายาร่าประกาศตนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขากินแต่น้ำเปล่าก็อยู่ได้อาหารอันมีค่าเช่นนี้เก็บไว้ให้ทุกคนกินก็แล้วกัน แสงเย็นสว่างวาบจูโมชิงป่าตวัดมีดเฉือนเนื้อก้อนหนึ่งลงมาอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ เนื้อที่เสียบคาอยู่ปลายมีดอย่างเด่นดุกดิกเหมือนปลาจอนบอกว่านี่เป็นอาการตายช้าของสัตว์ชั้นต่ำ สิ่งมีชีวิตบางชนิดกล้ามเนื้อผิวหนังทุกนิ้วจะมีปมประสาทที่แยกส่วนจากกันต่อให้ถูกตัดขาดออกมาจากตัวก็ยังเคลื่อนไหวได้ มองดูวัตถุคล้ายเจลสีดำขยับยึกเยยจมูกสิงป่ากลั้นใจ กลัวทำไมน่าเกลียดแค่ไหนก็เป็นแค่คาร์โบไฮเดรตเท่านั้นแหละเราย่างให้สุกแล้วก็กิน ไม่นานวัตถุเจลสภาพนั้นก็ถูกย่างจนกึ่งสุก กลิ่นหอมไหม้นั้นทำให้ทุกคนน้ำลายสอท้องร้องโครกครากแต่ทั้งหมดก็ทำเพียงจ้องมือของเจ้าโม่สิงป่าตราบใดที่เขายังไม่ใส่เนื้อชิ้นนั้นเข้าปากทุกคนก็ยังไม่แสดงท่าทางจะยอมกิน จูโมชิงป่าก็เพิ่งจะกินอาหารภายใต้การจับจ้องมองดูของคนจำนวนมากขณะนี้เป็นครั้งแรก เมื่อครูอวดเก่งเกินไปหน่อยตอนนี้จะทนยื้อต่อไปออกจากฝืนๆแต่เขาก็รู้ดีตนไม่เริ่มกินคนอื่นๆก็ไม่กล้าขยับ บัดนี้เนื้อบนปลายมีดขยับเข้ามาใกล้ปากมากขึ้นเรื่อยๆในที่สุดจูโมชิงป่าก็ใส่เนื้อเข้าปากแล้วขบฟันลงมาเหมือนขบเล็บ เล็มเนื้อชิ้นเล็กๆออกมาใช้ปลายลิ้นค่อยๆดุนสัมผัสมันช้าๆทุกคนต่างล้วนจ้องมองสีหน้าของจูโมสิงป่ามือของมินมินวางอยู่บนกระเป๋าพยาบาลพร้อมช่วยชีวิตทุกเมื่อส่วนป้าสั่งชักมีดออกจากฝักแล้วครึ่งหนึ่ง หากจูโมสิงป่ามีท่าทีผิดปกติก็เตรียมจะชักมีดตัดลิ้น จูโมสิงป่าแลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปากแล้วทำปากแจ๊บๆขมวดคิ้วแน่นจากนั้นก็ใส่เนื้อทั้งชิ้นที่ปลายมีดเข้าปากจนหมด เคี้ยวไปพลางขมวดคิ้วนิ้วหน้ามุ้ยไปพลางเหมือนกับกลืนหญ้ากลืนเย็นทำให้ทุกคนทั้งขยงทั้งกลัวอีกครู่หนึ่งจูโมสิงป่าเดินไปเฉือนเนื้อจากตัวหนอนลงมาอีกชิ้น แล้วเอาไปย่างไฟแต่คิ้วนั้นขมวดแน่นยิ่งกว่าเดิมคนอื่นๆต่างก็งุนงง ในที่สุดเย่หยางอดเป็นฝ่ายถามไม่ได้ว่า คุณชายเฉียงป้าเป็นยังไงบ้างพูดอะไรหน่อยสิ ก็คุณว่าเป็นยังไงล่ะ คิ้วของจูโมสิงปาค่อยๆคลายออกแล้วก็ฉีกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ก็กินได้นะสิ ในเมื่อมีคนนำขบวนความกังวลของคนอื่นๆก็ลดน้อยลงส่วนคนที่เหลือก็เห็นพรรคพวกกินกันอย่างอร็ดอร่อยสุดท้ายเข้าร่วมขบวนปิ้งย่างกันโดยบริบูรณ์เนื้อนั่นเข้าปากลื่นๆกรุบๆเคี้ยวมันได้รสผิวชั้นนอกไหม้และมีความหนึบสู้ฟันอย่างสเต็กเนื้อชั้นนุ่มเหมือนเนื้อปลาบวกกับคนกลุ่มนี้ต่างอยู่ในสภาพผู้ลี้ภัยที่กึ่งอดอยากนอนหลอนจึงกลายเป็นตัวแทนความอร่อยไปในชั่วพริบตา หลังจากกินอิ่มแล้วก่อนจะเข้านอนถังหมิ่นพบว่าหวังโย่ฟื้นแล้ว ร่างกายหวังโย่อ่อนเพลียยังลืมตาไม่ขึ้น ถังหมิ่นป้อนน้ำให้เขานิดหน่อยเขาก็ส่ายหน้าบอกว่าไม่เอาขอคุยกับจูโมชิงป่า จูโมชิงป่ามาถึงข้างตัวหวังโย่พูดเบาๆ คุณฟื้นแล้วเหรอหวังโย่ต้องการลุกขึ้นจูโมชิงป่ารีบห้ามเอาไว้อย่าขยับตัวคุณยังไม่ได้กินอะไรเลยถึงจะอยู่ในสภาพหลับสนิทแต่ร่างกายของคุณก็อดอาหารมา5 วันเต็มแล้วนะเราจะไปหาอาหารมาให้คุณก่อน ไม่ต้องไม่ต้องเสียงบาร่าพวกเรายังอีกนานไหมกว่าจะถึงซัมบาร่า พวกเราอยู่ในซัมบาร่าแล้วที่ที่คุณนอนอยู่นี่ก็คือหน้าผาของซัมบาร่า วังโย่หายใจหอบถี่ขึ้นมาทันทีเห็นได้ว่าเป็นเพราะออกแรงอย่างมากเพื่อจะลุกขึ้นเขาพูดอย่างตื่นตระหนก หินผานี่ทำไมผมมองอะไรไม่เห็นเลยพวกเราอยู่ในซัมบาร่าแล้วจริงๆเหรอ เจ้าสิงป่าถูกแล้วแต่ว่าฟ้ามืดแล้วพวกเรากลัวว่าประสาทตาของคุณจะทนแสงไม่ได้จึงไม่เปิดไฟรอเดี๋ยวนะ เจ้าสิงป่าปรับความสว่างของไฟหมวกดวงหนึ่งขึ้นให้หวังโย่มองเห็นแคมป์ที่เขานอนอยู่ชัดๆมองดูผนังหินสีแดงของซัมบาร่าตรงด้านหนึ่งของแคมป์ หวังโย่ชี้ไปบนแคมป์เหนือศีรษะ ผมอยากเห็นข้างนอกเจ้าสิงป่าไม่ได้กลางคืนของซัมบาร่ามืดสนิทถ้ามีแสงสว่างอาจนำอันตรายเข้ามาพรุ่งนี้เช้าคุณก็ได้เห็นแล้ว หวังโย่ผมอาจอยู่ไม่ถึงพรุ่งนี้เช้าผมอยากเห็นมันตอนนี้ เจ้าชิงป่าอย่าพูดส่งเดชที่ร่างกายของคุณอ่อนเพลียตอนนี้เป็นแค่อาการชั่วคราวยังจำเรื่องในวิหารใต้ดินของมายาได้ไหมคุณตัวคนเดียวยังฝ่ามันไปได้พรุ่งนี้เช้าคุณก็จะได้เห็นโฉมหน้าของซัมบาร่าทั้งหมดกับตาตัวเองแล้วมันเป็นดินแดนสวงสวรรค์ที่สวยงามจริงๆ หวังโยขอโทษนะมีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกคุณ ตอนนี้คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นตั้งใจพักผ่อนให้ดีๆก็พอมีเรื่องอะไรรอคุณฟื้นกำลังค่อย ไม่ผมต้องพูดผมโกหกคุณเฉียงปาล่า ฮะ วังโย่ฝืนยิ้มอย่างทุกข์ใจ คุณแปลกใจมากไม่ใช่หรือว่าทำไมผมต้องจำกัดเวลา6 เดือนผมจะบอกความจริงกับคุณความจริงคือผมได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเนื้องอกหลายจุดในหลอดเลือดแดงกะโหลกศีรษะ อะไรนะเจ้ามุสิงป่าสะดุ้งเฮือกวังย่อยิ้มยิ้มเล่า มันเป็นสิ่งที่ถูกเรียกว่าระเบิดเวลาในกะโหลกในยามปกติดูไม่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไปแต่มันพร้อมจะทำให้หลอดเลือดสมองปริแตกได้ทุกเมื่อที่ตื่นเต้น โชคดีก็กลายเป็นมนุษย์นิทราโชคร้ายก็ถึงแก่ชีวิตประเภทของผมเป็นประเภทที่มีอัตราการตาย98%ภายใน48 ชั่วโมง วังโยชี้ที่หัวของตัวเองพูดว่าผมเป็นคนที่คอยความตายหลอดเลือดสมองของผมยังถูกมันกัดกินอยู่มันกำลังบวมขึ้นเรื่อยๆตอนที่หมอบอกผมผมมีชีวิตเหลืออยู่อีกไม่เกิน6 เดือนแล้วทีนี้คุณก็เข้าใจแล้วสินะว่าผมอยากเห็นซัมบาร่าในตำนานสักแวบหนึ่งก่อนตาย ทำไมคุณไม่อยู่ผ่าตัดที่โรงพยาบาล ไม่มีประโยชน์ ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่หรือว่าผมเป็นเนื้องอกหลายจุดในหลอดเลือดแดง หมอให้ผมดูผล TC สแกนกับ NMR แล้ว หลอดเลือดสมองของผมมีถึง3 ใน 4 ส่วนที่ผนังหลอดเลือดบางลง เส้นเลือดใหญ่ทุกเส้นมีสภาพบวมออกเป็นเนื้องอก ไม่มีทางผ่าตัดรักษาทำได้แต่มองดูมันโตขึ้นเรื่อยๆทุกวัน สุดท้ายก็ปริแตก ตอนนี้คุณช่วยเปิดเต็นท์ให้ผมดูท้องฟ้ายามกลางคืนของซัมบาล่าได้หรือยัง จูเมื่อสิงป่ามีท่าทีลังเลหวังโย ต่อให้เป็นคำขอร้องของคนกำลังตายคนหนึ่งก็ไม่ได้หรือ จูเมื่อสิงป่า ตกลง แต่ผมต้องปิดไฟนะ อาจทำให้คุณผิดหวังก็ได้ ท่ามกลางความมืดจูเมื่อสิงป่าพูดว่า เปิดแล้ว คุณได้ยินไหม มันคือเสียงของน้ำตก หวังโยถามด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ เปิดแล้วจริงๆเหรอ ทำไมผมมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ ผมรู้สึกแล้วมีลม นี่เป็นท้องฟ้ากลางคืนของซัมบาล่าจริงๆ ไม่มีแสงเลยสักนิด ไม่มีทุกสรรพสิ่งที่หวังโยนึกคิด ไม่มีดวงดาว ไม่มีดวงจันทร์ ไม่มีประกายตาวิบวับของนกน้อย ที่นี่เป็นเฉกเช่นเดียวกับท้องทะเลใต้พิภพ เป็นความมืดโดยสมบูรณ์ รัตติกาลของซัมบาล่าคือความมืดโดยสมบูรณ์ จูเมื่อสิงป่าถอนใจว่า ใช่แล้วท้องฟ้ากลางคืนของซัมบาล่าเป็นของความมืดสนิท พรุ่งนี้เช้าตรู่คุณจะได้เห็นภาพทั้งหมดของซัมบาล่า ตอนนี้คุณควรจะกินอาหารสักหน่อยแล้ว วังโยไม่ได้กินอะไรเลยสักนิด จิบเพียงน้ำเล็กน้อย แล้วก็หลับไหลอีกครั้ง จัดการกับหวังโยแล้วถังหมิ่น ร่างกายของเขาอ่อนเพลียมาก ฉันกังวลว่าเขาจะอยู่ได้ไม่ถึงพรุ่งนี้